แปดสิบแปด Fishing Camp ตกปลาในป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้ เป็นเสื้อชูชีพยี่ห้อ SUNLINE นะครับผม SUNLINE นะครับ พวกนี้นะครับเป็นสีดำนะฮะไซส์ก็จะเป็นเอ่อไม่บอกแล้วประมาณเบอร์เบอร์ L เบอร์ เอ็กซ์ แอล นะครับ ประมาณเบอร์ L เบอร์ เอ็กซ์ แอล นะครับ นะเดี๋ยวจะมาใส่ให้ดู นี่นะครับ ตัวนี้ซิปใช้งานได้ปกติทุกจุดนะครับ ทุกจุดเลยนะครับ เปิดออกได้หมดเลยนะฮะ นะไอ้นี่มันเป็นแบบตีนตุ๊กแกนะครับ สามารถแกะออกเปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่าไม่ควรถอดมันเพราะว่ามันเป็นแผ่นสะท้อนแสงนะ เวลาเขาฉายไฟมาอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเจอในเวลากลางคืนนะฮะ สายรัดขาก็มีนะครับ อยู่ด้านในอยู่ด้านในตัวนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ คือหลวมมากนะฮะหลวมมากๆเลยนะครับ น้ำหนักสักเอ่อร้อยถึงร้อยยี่สิบนี่ผมว่าใส่ได้นะ ใส่ได้นะครับ ผมนี่เก้าสิบนะเก้าสิบยังใส่หลวมขนาดนี้เลยนะครับนะ มันสามารถปรับได้อีกนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นด้านหลัง นะฮะ ทุกกระเป๋านะครับ ทุกกระเป๋าพร้อมใช้งานนะฮะ นี่มีช่องเล็กช่องน้อยโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เพียบไปหมดเลย มาดูด้านในนะครับ ด้านในตรงนี้ ตรงนี้นะครับ มันจะเอาไว้เก็บพวกนกหวีดนะฮะตรงช่องตรงนี้นะฮะแต่ตัวนี้มันนกหวีดไม่มีแล้วนะครับ เหลือแต่สายคล้องนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ก็เป็นกระเป๋าไว้เก็บของได้อีกนะฮะนี่ ช่องนี้นะเป็นข้างในเป็นผ้าแบบกำมะหยี่นะครับ แบบนี้ นะ นะครับ มีกระเป๋าเยอะแยะมากมายเลยซ้ายขวาแล้วก็ตัวนี้มีผ้าเช็ดหน้าแถมมาด้วยนะครับ มันอยู่ในนี้อยู่แล้วก็ยัดไปนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะหาสายนี่นี่นี่สายปรับนะครับ ปรับที่ด้านใน นะครับ ปรับแบบนี้ นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวปรับมันนะฮะปรับความยืดหยุ่น นะครับให้รัดแน่นไม่แน่นนะครับ ผมแล้วก็ สายรัดขานี่เขาก็จะซ่อนเอาไว้แบบนี้ นะครับ เนี่ยพวกนี้ต้องมีนะ อันนี้จำเป็นนะครับ เวลาเราใส่นะครับ แล้วก็คล้องคล้องขาเอาไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่คล้องนะครับ เวลาเราตกน้ำแล้วมือเราขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหมมือเรายืดขึ้นไปนะครับ เสื้อมันก็จะหลุดไปกับมือเราเลยนะ ถ้าเราไม่รัดขาไว้นะครับ เพราะงั้นจำเป็นนะครับจำเป็นที่จะต้องมีนะครับ เนี่ย พวกนี้นะครับ เนี่ยมีมีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ นี่ นะครับเขาก็จะเก็บไว้แบบนี้นะ ก็เก็บซ่อนไว้มันจะได้ไม่เกะกะนะครับ พวกนี้นะฮะแล้วก็เนี่ยไอ้ตรงนี้นะครับ ไอ้สีขาวๆเนี่ยมันมันเริ่มหลุดเริ่มลอกแล้วนะเริ่มหลุดเริ่มร่อนนะครับ ผมนะ มันก็เป็นอ่า คล้ายๆกับพวกสีที่มันเคลือบเอาไว้แบบประมาณว่ากันน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยเห็นไหม นะครับ มันเริ่มหลุดไปแล้วนะครับ ผมแต่ก็ยังใช้งานได้ใช้งานได้นะครับ นะถ้าจะถอดเอาฟองน้ำออกนะครับ ตัวนี้เขาก็จะมีซิปอยู่ที่ด้านนอก ด้านบนตรงนี้ อ้าวไม่ใช่ไอตัวนี้ถอดแผ่นด้านข้างโทษทีนะครับซิปตัวนี้ นะครับหูมันหักนะครับเอาไว้ถอดถอดไอแผ่นตัวนี้ออกนะครับแล้วก็รุ่นนี้เดี๋ยวนะถอดฟองน้ำ นี่นี่ นี่นะครับวิธีเอาฟองน้ำออกนะครับก็เป็นตีนตุ๊กแกนะครับก็ดึงตีนตุ๊กแกได้เลยนะครับผมนะ เหมือนกันนะครับเนี่ยดึงตีนตุ๊กแกออกได้เลยนะครับถอดเอาฟองน้ำออกได้นะครับเดี๋ยวจะดึงข้างนี้ให้ดู นะครับแบบนี้ นะ แล้วก็เอาฟองน้ำออกมาเพื่อที่จะทำการซักเนี่ยเห็นไหมครับ ฟองน้ำนี่เขาก็จะมีเป๊กให้อีกนะนะครับเอาไว้ติดกับตัวด้านในนะครับด้านในเขาก็จะเป็นเป๊กเพื่อการหลุดอีกทีหนึ่งนะครับนะ ดีมากๆนะครับ ถอดซักทำความสะอาดได้เลยนะตัวนี้นะครับก็ผมเองก็ไม่มีเวลาซักให้นะครับไม่มีเวลาซักให้นะไซส์ผู้ใหญ่นะครับไซส์ผู้ใหญ่ นะฮะ มีไว้ แล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วมันไม่มีครับผมฝากไว้ด้วยครับ